พี่สาวเอาก็บ่ได้ลองเลยค่ะเพราะมั่นใจคุณภาพแล้วค่ะ
มาได้ลองเลย แมนนั่นก็อ่ามั่นใจไปครับผมก็ได้เลิกแบบทางด่วนแล้วครับ มาครับรถเกินห้านาทีนะ ตอนนี้จะได้เลิกเก้าโมงเก้านาทีแล้วตอนนี้เก้าโมงเก้าโมงห้านาทีละแถมสี่นาทีนะครับอ่านี่ครับรถกันนี่เลยว่าเมื่อนั้นเขามีเข้ามาเตือนหนึ่งนะครับอ่านี่มาถามเจ้าของรถเป็นก่อน นี่ครับ ตอนแรกพอจากรีวิวในเพจปีมาเลยเหมือนกันครับเนาะอืมครับ
เจ้าติดตามมาตลอดค่ะ
ติดตามมาตลอดเลย
เจ้า
ครับเหตุผลที่เลือกซื้อร้านปีเนี่ยจะได้อีกนะครับเนาะ
คุณภาพนี่ดีค่ะ
นะครับแก้วเลยคุณภาพนะ
แล้วก็ พอเห็นกันนี่ห้างก็เลยส่งให้ปีสาวเพราะราคามัน
อืม จับต้องได้
ราคาเนี้ยมันมัน
อ่า
มันบ่มีแหมแล้วไอ้ไหนปีสุดยอดแล้วกันนี่นะ
แม่นแม่นแม่นครับ <laughs>
ราคานี่แต่ต้องได้ค่ะ
ทางราคาทางสภาพรถไม่ต้องพูดถึงเนาะพอสภาพรถคือแบบไม่เอี่ยมขนาดรถปีนี่รุ่นนี้เลยคือนอดฝากระโปรงหน้าแบบมีการแก้ไขยะทำสีมาเลยคือปีจะเลือกรถประมาณนี้มาหมายถึงว่ารถที่บ่เคยเกิดอุบัติเหตุมา
เจ้า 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 ค่ะ
ปีขายคือลูกค้าลูกค้าต้องสบายใจหมายถึงว่าบ่มีจนนักนำท่วมพลิกคว่ำ
เจ้า
รับประกันเครื่องยนต์ระบบเกียร์ซื้อไปแล้วต้องมีแต่เข้ามาสบายใจนะครับ
เจ้า
ซื้อไปแล้วบ่เจว่ามาห่วงเรื่องทรงเรื่องซ่อมทีนี้จะบ่มีนะเพราะเขารับประกันเฮ้เช็คสภาพของมันนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเฮ้เรียบร้อย
เจ้า ค่ะ
เติมน้ำมันรถน่าจะเต็มถังละคือไม่ต้องอย่างเพิ่มเติมละครับอย่างเดียวเลย
เจ้า
นะครับครับ
อันนี้พี่สาวเอาก็บ่ได้ลองเลยค่ะเพราะมั่นใจคุณภาพแล้วค่ะ
ไม่ได้ลองเลย แมนนั่นก็อ่ามั่นใจคือจื่อนี่ประธานมือผิดหวังรถบ้านครอบครัวยนตการเขาดูแลดุดหยาดมิตรอ่ะพูดกัน
ใช่ค่ะ
Wow.
ง่ายๆเลยไปมาหาสู้ก่อนไปมาหากันได้แนะนำญาติพี่น้องเขามาซื้อเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้กันนี่ รถเยอะตัวมันน้อยอ่ะเอาอู้กันง่ายๆรถเยอะตัวนะครับแปลงใจหากันอู้กันง่ายๆนะนะครับช่วยเหลือกัน
เจ้า
โอเคครับโตโยต้าวีออสกันนี่ปีสองพันแปดเกียร์ธรรมดานะครับราคาแค่
ค่ะ
เขาบอกบอกราคาแต่ราคาโต๊ะกระเป๋าเลยสบายมากนะครับรถสวนรถนี่คือลูก้ามาพอแค่ภายนอกมาได้ลงโค้งลงครับตัดสินใจทำเอกสารยืนจ้าไฟแนนซ์แป๊บเดียวผ่านเลย
เจ้า
นะไม่ยุ่งยาก
บ่ต้องได้ลองค่ะปีเพราะมั่นใจคุณภาพอยู่แล้ว
นะโอเคครับเดี๋ยวฝากถึง เอฟ ซี ปีหน้าเล่าน้องว่ามาเลือกซื้อแล้วมั่นใจจะเหมือนร้านเหมือนตีนอกเอากันง่ายๆนะนะครับจะได้ห่องกันได้ ครับ
มาเลือกซื้อได้เจ้าเพราะว่าคุณภาพนี่สุดยอดเจ้า
สุดยอดมาชื่อนี่ประธานมือผิดหวัง
แน่นอนค่ะ
นี่นะครับรถต้องงามรถตรงนี้รถต้องซื้อไปแล้วมีแต่คำว่าสบายใจนะครับขอบคุณครอบครัวของน้องนิดมากๆนะครับที่ไว้วางใจรถบ้านครอบครัวยนตการบ่ทำเฮอผิดหวังในตอนขอบคุณครับผมครับนี่แฟนกล้องมาหาเนาะนี่เป็นล้ออยู่นี่ละนี่
เจ้า ค่ะ เจ้าของรถ
เจ้าของรถอยู่นี่ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ครับ โอเคอ่ะกุญแจครับ ส่งมอบกุญแจให้ลูกค้านี่ คนละครับนี่ไผ่จะครับนี่
อันนี้อันนี้คนละคะ
<laughs> เอาละครับอยู่นี่อ่านะครับนี่ส่งมอบกุญแจให้ครับคนละครับนะครับแล้วมารถเติมเต็มถังเลยพี่น้อยเนอะ
เจ้า
อ่าครับครับผมครับใจดีแล้วช่วยแนะนำบอกต่อให้ครับอย่าพี่น้องหรือคนรู้จักกินเนอะมาอุดหนุนกันนี่ราคาแบบมิตรภาพแน่นอน <laughs> นะครับ ครับ โอเคขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับผมครับครับ ครับ คุณภาพนี่บอกแล้วลูก้ามั่นใจเรื่องคุณภาพเรื่องสภาพรถนะครับเพราะว่าปกตินี่แฟนเพจตัวยงของแต้เลยนะเปิดว่า ดูจากรีวิวมาแล้วปกติผมขับรถเนี่ย เกรดราคาประมาณนี้เหมือนนานตีนี้เข้ามาเตือนนะครับพอจะคัดสรรรถตีดีตีงามถึงแม้ราคา ย่อมเยาเนี่ยมันก็ต้องมาคู่กับรถสภาพรถไปเหนียวรถต้องดีรถต้องงามรถต้องสวยนะครับลูก้าเปิดติดตามรีวิวมาขนาดนั้นแล้วว่าโอ้พอ ก็เลยแนะนำพี่สาวขัดใจมาเอารถกันนี่เลยนะครับ พี่ออดรถเปิดมาเทิร์นนะครับรถน็อตแก้มฝากระโปรงหน้ากระโปรงหลังน็อต อย่างนี้บังเกยแกะขยะทำสีมาเลยนะครับรถค่อนข้างดูแลแบบดีมากๆเลยโอเคนะครับส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Toyota Vios ปี สองพันแปด เกียร์ธรรมดาลูก้าที่ตามรีวิวในเพจมาขนาดนั้นแล้วว่าเปิดกันเลยแนะนำพี่สาวว่าพี่สาวขัดใจมาเอากันนี่เลยรถเหมือนนานล้านนี่สภาพที่เปิ่นมีเข้ามาเตือนหนึ่งนะครับเพราะว่ารถบดีมางามรถบ่สวยรถบ่คุณภาพผมเอามาขายนะครับถึงแม้รถปีต่ำราคาแบบสบายกระเป๋ารถต้องดีต้องต้องงามรถตีบ่เคยเกิดอุบัติเหตุรับประกันตัวโครงสร้างเหมือนกันนะครับบ่มีจนนักน้ำท่วมพลิกคว่ำอย่างเช่นรถวีออสกันนี่เมื่อกี้นะครับน็อต ฝากระโปรงหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงหลังมันมีการแก้ไขทำสีมาเลยนะครับมันต้องมากับคุณภาพนะครับถึงแม้ราคาแบบสบายกระเป๋าแล้วนะนะฮะฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับติดที่ตามรับชมเพจรถบ้านครอบครัวยนตรการนะครับอยากได้รถดีรถงามรถกล้ารับประกันหลังการขายให้ทุกรูปแบบขจายติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับไปโอเค